แล้วเธอก็หายไปหายไปอย่างเนี้ยทุกทีคุยกันได้ไม่กี่พยางค์แล้วเธอก็หายไปอีกเนี่ยแต่โทรศัพท์เธอหมดหรือว่าสัญญาณเธอไม่มีหรือเธอกำลังอยู่กับใครและหรือว่ามึงกำลังคิดเธอก็หายไปหายไปอย่างเนี้ยทุกทีคุยกันได้ไม่กี่พยางค์แล้วเธอก็หายไปอีกเนี่ยแต่โทรศัพท์เธอหมดหรือว่าสัญญาณเธอไม่มีหรือเธอกำลังอยู่กับใครและหรือว่ามึงกำลังที่บอกว่าว่างและเธอคอยทักมาเธอหายไปตลอดเธอเกิดว่าเธอไม่มีเรื่องสำคัญเธอไม่ทักฉันมาหลอกไอ้คนที่หลอกก็หลอกไปก็หลอกจนไม่เป็นหลอกอันนี้ก็จะโทษแต่กูก็ไม่ได้แต่กูมีคนอื่นมาก่อนคนเรามันก็มีหัวใจถึงแม้นิสัยเราต่างกันคนหลอกกับคนที่ให้รอในช่วงเวลามันต่างกันอันนี้ฉันก็พอจะเข้าใจว่าคนเรามีธุระรักต่างกันแต่อันนี้มึงไม่ทักกูมาเลยไม่ว่าจะกลางคืนหรือกลางวันและเธอก็หายไปหายไปอย่างเนี้ยทุกทีคุยกันได้ไม่กี่พยางค์และเธอก็หายไปอีกเนี่ยแต่โทรศัพท์เธอหมดหรือว่าสัญญาณเธอไม่มีหรือเธอกำลังอยู่กับใครและหรือว่ามึงกำลังที่เธอก็หายไปหายไปอย่างเนี้ยทุกทีคุยกันได้ไม่กี่พยางค์และเธอก็หายไปอีกเนี่ยแต่โทรศัพท์เธอหมดหรือว่าสัญญาณเธอไม่มีหรือเธอกำลังอยู่กับใครและหรือว่ามึงกำลังขี้ แค่อยากให้เธอนั้นเป็นคนรอดูมึงจะรู้สึกยังไงถ้ามึงรอกูกูไม่ได้เหมือนพระเอกที่ชื่อบุญชูถ้ามึงให้ออกไปเลยถือเป็นบุญกูมันก็มีบางครั้งที่จะได้กำลังใจและไอ้คนที่เป็นห่วงมันคือกูจะทำไงและถ้าเกิดกูให้ไปมึงไม่ต้องไปโทษใครบอกว่ามึงคงจะรู้ที่กูไปเป็นเพราะใคร บอกว่ารักเธอนั้นเป็นไงคิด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 ดูเธอลองคิดดู เสร็จแล้วเธอนั้นก็จากไป no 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 แล้วเธอก็หายไปหายไปอย่างเนี้ยทุกทีคุยกันได้ไม่กี่พยางค์แล้วเธอก็หายไปอีกเนี่ยแต่โทรศัพท์เธอหมดหรือว่าสัญญาณเธอไม่มีหรือเธอกำลังอยู่กับใครและหรือว่ามึงกำลังคิดเธอก็หายไปหายไปอย่างเนี้ยทุกทีคุยกันได้ไม่กี่พยางค์และเธอก็หายไปอีกเนี่ยแต่โทรศัพท์เธอหมดหรือว่าสัญญาณเธอไม่มีหรือเธอกำลังอยู่กับใครและหรือว่ามึงกำลังคิด
ผิดที่ใครผิดที่ใครผิดที่ใครมันอาจจะผิดที่กูหรือผิดที่มึงหรือผิดที่ใจแต่ก็ลองมานั่งทบทวนนั่งคิดนั่งจำเราอาจจะทำอะไรรบกวนหรือสิ่งที่เธอกำลังทำมันฉันอาจจะมองว่าไม่สมควรนึกว่าดีเธอเลยทำเธอไม่ดีเธอไม่ทำฉันไม่รู้เพราะอะไรเธอจะไปแต่ไม่ลาแต่ไม่เคยใส่ใจจะเป็นจะตายไม่มารักกันจริงอย่าทิ้งกันไปหัวใจกำลังอ่อนใจ